คนที่เกิดราศีมีนไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้ ท่านลองคิดดูครับ ว่าคนจะมาเกิดราศีเนี้ย จะเกิดได้หรือเปล่า เด็กเลือกเกิดราศีนี้หาได้ยาก เทพให้รวยเป็นเศรษฐี ด้วยบุญกุศลอดีตชาติเป็นเทพมาจุติราศีมีน อำนาจบารมีวาสนามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หมอดูต่างๆต่างทักทายราศีมีน เป็นคนมีบุญมาเกิด เพราะอะไร เพราะว่าด้วยตกตำแหน่งราศีหรือลัคนาราศีมีน ตีความทันทีว่าผู้นี้เป็นผู้มีบุญวาสนาสูงส่ง มีจิตใจที่แช่มชื่นมีสติปัญญา เป็นคนที่รอบคอบแต่ว่าก็มีกรรมตามติดเข้ามาทดสอบ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้ท่านหลงระเริงหลงไหลในมนต์เสน่ห์แห่งเมตตามหานิยมก็คือเงินคาถา ทำให้ท่านหลงไหลรู้สึกงงงวย ถ้าหลงไหลมากๆเทพเทวดาเขาก็หลบหลีกไป เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนจะต้องยืนหยัดต่อสู้เด็ดเดี่ยวห้าวหาญไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ไม่เหมือนชาวราศีอื่นโดดเด่นอย่างเช่นพิจิกธนูกัน นะครับ อย่างนั้นเขาเรียกโดดเด่นแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเทพในลักษณะที่เรียบง่าย มีเมตตามหานิยมเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่กับตัวท่าน อย่าไปสนใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาชีวิต ชาวราศีมีนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังในชะตาชีวิตพึ่งใครไม่ได้เลย ต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง และอย่าคิดให้ใครขอความช่วยเหลือ ช่วยไปก็ไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาเขาจะดูถูกเหยียดหยามย่ำยีตัวท่านเหยียบท่านให้จมดินพังพินาศนั่งน้ำตาซึมร้องไห้ตะเกียกตะกายขึ้นมา และจะทำอย่างไร ก็ทำอะไรไม่ได้จะร้องไห้งองแงหาสวรรค์วิมานขออนุญาตใช้คำนี้ มันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจแทบจะทนไม่ไหว สู้เราขอองค์เทพเราดีกว่าองค์พระศิวะเมตตาองค์พระแม่อุมาเมตตาพระแม่กาลีปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆเข้าตัวเราดีกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใคร เพราะว่าโชคชะตาของท่าน นะครับทำบุญกับคนไม่ขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ไม่ทำเลย ไม่ทำเลยก็ไม่ได้ดวงชะตาก็จะหมดบุญกุศลวาสนาเราก็ทำ นะครับโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดทั้งสิ้น นะครับ ทำด้วยเงินก็ได้นะครับ เพื่อความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท่านตกตำแหน่งม้าพยองเอาจริงเอาจัง ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเมื่อถึงเวลา ดวงชะตาเป็นดวงทุกขลาภเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว เบื่อหน่ายกับเรื่องราวต่างๆพอเบื่อแล้ว ถึงเวลาแล้วจะรวย มันจะมีช่วงชะตาหนึ่งช่วงชะตาที่จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากท่านจะรวยแบบก้าวกระโดดเป็นมหาเศรษฐี100 ล้าน ฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปแต่อย่าดูถูกตัวเองสิครับท่านเกิดราศีอะไรครับ ท่านเกิดราศีมีน ท่านก็ดูถูกตัวเองไปแล้วกัน นะครับสำหรับใครบางคนนะครับถ้าท่านไม่ดูถูกตัวเอง รวยไปพร้อมกันครับ ช่องของเรารวยไปพร้อมท่านขอเป็นสะพานบุญให้ คนเรามันต้องคิดได้จิตใจตัวเองฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้านั้นหล่อที่สุด ข้าพเจ้านั้นรวยที่สุดข้าพเจ้านั้นเก่งที่สุดข้าพเจ้าเป็นสุดยอดแห่งการใช้ชีวิต ท่านต้องอยู่ให้เป็นครับ เพราะว่าท่านไม่ใช่บุคคลคนธรรมดาดวงชะตาท่านไม่ธรรมดา เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาศัตรูหมู่มารจะเข้ามา ประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ แต่ถ้าท่านผ่านไปได้แล้วอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเหยียบย่ำให้ท่านจมดินท่านจะรอดพ้น ท่านจะแก้ปัญหาต่างๆได้จนทำให้ท่านประสบความสำเร็จยืนหยัดด้วยตัวท่านเองได้ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและจะเข้าทางด้านสายธรรม ถ้าไม่เข้าสายธรรมชาวราศีมีนนี้แปลกแล้วจะเรียกว่าคนมีบุญได้ยังไง คนมีบุญต้องเข้าสายธรรม นะครับดวงตาเห็นธรรมอย่ามาวัดกันที่เงิน เพราะว่าเงินทองได้มา เอาไปได้หรือเปล่า วันสุดท้ายของท่านเอาไปได้หรือเปล่าไม่มีใครเอาไปได้ชาวราศีมีนบุญมากก็จริงแต่เอาไปไม่ได้ ท่านต้องมีบุญตั้งจิตตั้งใจมั่นมองเห็นแสงสว่างแห่งธรรมเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เจริญรุ่งเรืององค์เทพต่างๆรุมเร้าเมตตาให้ท่านไปนิพพาน ความสุขสมหวังบารมีปู่ท้าวเวสรอท่านอยู่ ครอบปกปักคุ้มครองรักษาปัดเป่าอาถรรพ์ปีศาจหมู่มารอย่ามายุ่งเกี่ยวหนังโลกี นะครับทำให้ท่านหลงมัวเมาติดกับดัก นะครับทำให้ท่านหลงสิ่งต่างๆและท่านจะไปกลัวทำไมล่ะ ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นทำอะไรท่านไม่ได้ มาดูกันครับว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเศรษฐีจริงหรือไม่ ดวงชะตาท่านตกเอาจริงเอาจังกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง การเอาจริงเอาจังเป็นเรื่องที่ดี ความประสงค์เร็จสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ว่าการตึงเครียดมากเกินไปควรที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจไปท่องเที่ยวไปรับทรัพย์รวยโชคจะเกิดบุญที่มากกว่า ดวงชะตาจะเดินเรื่องราวต่างๆได้แบบง่าย ถ้าท่านปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างการตึงเครียดไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปแต่ว่าไม่เครียดเลยก็ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้นมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความสมหวังเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ครั้งนี้ท่านจะต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังอย่างเด็ดขาด นะครับตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมั่นอย่าวอกแวกอย่าพูดคุยอย่าเจรจากับใครแบบง่ายๆนะครับใครจะมาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาของท่านไม่ควรที่จะต้องสนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับความสวยสดงดงามหน้าตาดีจะโดดเด่นเป็นช่วงชะตา ท่านควรที่จะต้องจัดแจงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะครับทำไฮไลท์บนหน้าหรือว่าทำอะไรนะครับทำได้ก็ทำนะครับทาครีม นะครับจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านจะมีออร่า ออร่าในที่นี้จะไปหนุนนำดวงชะตาเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆก็ได้นะครับความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโชคลาภเงินทองบารมีจะได้เงินเข้ามาเงินก้อนใหญ่ เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่มีอะไรแน่นอนอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเอง ความสุขสมหวังดังใจหมายเสียงบางอย่างจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักไร้เสียงนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ละมุนละม่อมนะครับเสียงต่างๆอาจจะไม่เข้ามานะครับแต่ว่ามันเป็นเสียงจากใจจริงๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านความสุขสมหวังจะเข้ามาท่านจะยิ้มออกโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งนะครับจะมีเงินมีทองใช้นะครับถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามาประเดประดังเข้ามามีความสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งมองหาใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ช่วงชะตาช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนาแต่ดวงชะตาของท่านอาจจะตกใจ เพราะความรวยความเฮงบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนอายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่เขาเรียกว่ามีวัยวุฒิ ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดด และท่านจะมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักเก่า นะครับกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านตกใจ กระโดดลงมาจากบันไดก็ได้ อำนาจบารมีวาสนาช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตึงเครียดคิดเงินคิดทองจับเงินได้เงินได้ทองนะครับเครียดในที่นี้คือรวยจนเครียด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาเกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยการงานการเงินและความรักเปล่งปลั่ง ความมั่นคงเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จสมหวังช่วงชะตาเตรียมตัวรับเงินล้านเตรียมเฮกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านกำลังจะพลิกผันดวงชะตาเปิดนะครับมีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สับสนมึนงงเลือกในชะตาชีวิตไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับคนที่เขาเรียกว่าตามติดตามลื้อตามผานนะครับผมจะทำให้ชีวิตพังพินาศ คนแบบนี้เหรอนะครับจะเข้ามาหนุนนำไม่มีทางเพราะฉะนั้นหลบหลีกให้ไกลเพราะดวงชะตาของท่านจะกระโดด ลงจากบันไดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยตัวท่านเอง นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะกลับมาสู่ตัวท่านแล้ว